ทุกคนครับพี่เล็กวาสนานานุ่วมได้โพสต์ถึง 2 โป๊ะของกัมพูชา ที่บ่งชี้ว่ากัมพูชานั้นโกหกต่อประชาคมโลกนะครับ โป๊ะที่ 1 ก็คือ ใส่ร้ายประเทศไทยต่อหน้าคณะทูตผู้สังเกตการณ์ว่าไทยล้ำแดนกัมพูชา เอารั้วลวดหนาม ยางรถยนต์มาวางกั้นแดน เอาชาวกัมพูชามาบีบน้ำตา แต่หลักเขตแดนสยามทนโท่อยู่ตรงหน้า สะท้อนว่าเขตแดนไทยต้องกินมาถึงตรงที่คณะทูตยืน แต่ฝ่ายทหารไทยเนี่ยวางแนวลวดหนามก่อนถึงหลักเขตแดนด้วยซ้ำ พอทูตถามว่านี่หลักเขตแดนไทยไม่ใช่หรือ ฝ่ายกัมพูชาถึงกับไปไม่เป็น ออกตัวว่าไม่รู้ I don't know ประมาณว่าจะใส่ร้ายไทยอีก ว่าขยับหลักเข้ามาหรือเปล่า แต่ถ้าดูจากดินแล้วจะเห็นว่าหลักเขตแดนอยู่ตรงนี้มานานแสนนานแล้ว ซึ่งกองทัพภาคที่ 1 ของเราก็กำลังถูกติติงว่าทำไมไม่วางแนวตามแผนที่1ต่อ 50,000 ต้องวางให้ถึงหลักเขตแดนเลย นี่คือประเด็นที่ 1 ที่พี่เล็กวาสนานานุ่วมโพสต์นะครับ ประเด็นที่ 2 ครับ หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาใส่ร้ายไทย ว่าไทยเนี่ยสร้างภาพหลอกทูตเอาทุ่นระเบิดที่มีสลักนิรภัยมาโชว์ทูต ไม่ใช่ทุ่นระเบิดที่ฝังดินแล้ว เพราะต้องไม่มีสลักนิรภัยแล้ว ปรากฏเจ้าหน้าที่งัดภาพเตือนความจำกัมพูชาว่าจำได้ไหม ว่าเป็นทุ่นระเบิด PMN2 ที่ยังไม่ได้ใช้ที่ทหารไทยตรวจพบที่ภูมะเขือ ซึ่งยึดมาจากไหน ยึดมาจากฐานทหารกัมพูชาจ้า